สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาบัญชีบริหารมือใหม่ครับคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเราจะมา ดูการวิเคราะห์ผลต่าง ต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่กันต่อนะครับมาดูเลยครับผลต่างด้านประสิทธิภาพในการใช้จ่ายของค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่เขาก็บอกว่าให้เอาค่าใช้จ่าย การผลิตคงที่ที่จ่ายจริงคือ 4,000 บาทโจทย์บอกนะครับในเดือนนี้เราจ่ายไปใน EP 30 โจทย์บอกครับไม่ต้องสงสัยครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่มาตรฐานณระดับการผลิตที่คาดการคือที่ 80% ก็คือ 4,000 เหมือนกันก็ไปดูที่ EP 33 ค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะครับก็ระบุไว้เห็นไหมครับจากนั้นของจริงเนี่ยมันจ่ายเท่ากับที่ กำหนดไว้ในระดับการผลิตที่ 80% เลยเพราะฉะนั้นก็ไม่มีผลต่างอย่างนี้ก็เรียกว่าน่าพอใจถือว่าเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานนะจ๊ะก็บอกว่าน่าพอใจเห็นไหมครับ โอเคต่อไปมาดูมิติที่2ของผลต่างต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตในแง่ของ quantity หรือประสิทธิผลในการใช้จ่ายว่า ใช้จ่าย 4,000 เนี่ยและเกณฑ์บอกว่าเท่านี้ แล้วมันน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจแต่ที่แน่ๆเรารู้แล้วว่าถ้าระดับการผลิตที่ 80% เพราะเรารู้จาก EP 34 นะเห็นไหมครับว่าของจริงเนี่ยระดับการผลิตที่คาดการในเดือนตุลาเนี่ยมันใช้กำลังการผลิต 80% มันต้องได้ 4,000 ชิ้นแต่ของจริงก็ได้เท่าไหร่ครับ 3,500 ชิ้น ต่ำกว่ามาตรฐานไป 500 ชิ้น เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เรารู้และอาจารย์บอกว่าให้ดูที่จำนวนเพราะไอ้ quantity variance หรือ volume variance ให้ดูที่จำนวนเสร็จแล้วก็ให้แปลงไอ้ผลต่างที่เป็นบาทเนี่ยให้มันเป็นไม่น่าพอใจเพราะมันจำนวนมันน้อยกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ ก็คือระดับที่ 80 มันควรจะผลิตได้ 4,000 แต่มันผลิตได้แค่ 3,500 เพราะฉะนั้นก็เอา 4,000 บาท ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่มาตรฐานก็คือไอ้ตรงนี้นะครับที่มาจากตารางใน EP 33 มาเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่จัดสรรไอ้ตัวนี้มาได้ยังไงครับอยากจำได้ไหมครับก็เอาจำนวนหน่วยจริง 3,500 ชิ้นคูณกับค่าแรงทางตรงชิ้นละชั่วโมง โอเคไหมครับก็กลายเป็น 3,500 ชั่วโมงจากนั้นก็ไปคูณกับ อัตรา ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่จัดสรร ในระดับการผลิตจริงก็คือ1บาทถ้าไม่ผิดเนาะก็กลายเป็น 3,500 ชั่วโมง คูณ 1 บาทก็กลายเป็น 3,500 บาท เสร็จแล้วก็ผลต่างของไอ้2ตัวนี้อยู่ที่ 500 บาท ตอนนี้อย่าลืมนะครับมันเป็นบาทหน่วยเป็นบาทนะครับไม่ใช่เป็นชิ้นเพราะมัน 1 ชั่วโมงต่อ 1 หน่วย แล้วอัตราจัดสรรก็คือ 1 บาทต่อ 1 ชั่วโมง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยผลต่างก็คือ 500 บาทก็เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ถ้านักศึกษาไม่แม่นก็ให้ดูที่โวลุ่มก็แล้วกัน ว่าไอ้ของจริงเนี่ยจำนวนหน่วยที่ผลิตได้ 3,500 หน่วยในเดือนตุลาเนี่ยมันต่ำกว่า เกณฑ์มาตรฐานที่ต้องผลิตได้ 4,000 หน่วยณระดับการผลิตที่ 80 เพราะฉะนั้นผลต่างตัวนี้ก็คือ หน่วยมันน้อยกว่ามาตรฐานเนี่ยมันต่ำผลต่างตัวนี้ก็เรียกว่า ไม่น่าพอใจเท่านั้นเองครับผม นี่คือ2สูตรครับในเรื่องผลต่างต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตในแง่ของจำนวนเงินที่ใช้กับในแง่ของหน่วยที่ผลิตได้ จริงกับหน่วยที่ผลิต ได้ตามควรที่จะผลิตได้ตามเกณฑ์มาตรฐานในระดับการผลิตที่ 80% เห็นไหมครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับเรื่องรายละเอียดของค่าใช้จ่ายคงที่เห็นไหมครับ หรือนักศึกษาจะใช้อีกสูตรหนึ่งก็ได้ถ้าตำรานักศึกษาไม่ใช้สูตร ที่1เห็นไหมครับก็ให้คำนวณสูตรที่2เราก็ใช้ได้เลยเอาผลิตจริงขึ้นมาครับโจทย์กำหนดก็ไม่ต้องมาแจกแจงแล้วเพราะว่า 4,000 บาทใช้จ่ายจริงในการผลิต 3,500 ชิ้นเห็นไหมครับจากนั้นก็มาเปรียบเทียบกับมาตรฐานณระดับการผลิตที่คาดการเห็นไหมครับผลิตที่คาดการก็คือชั่วโมงแรงงานมาตรฐาน คูณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่จัดสรรนี่คือที่มาของชั่วโมงแรงงานมาตรฐานกับค่าใช้จ่ายคงที่จัดสรรมาจากไหนครับนี่ไงครับชั่วโมงแรงงานมาตรฐานณระดับการผลิตคาดการหรือที่ 80% กำลังการผลิต ที่ใช้ในเดือนตุลา ก็คือ 4,000 ชั่วโมง ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่จัดสรรณระดับคาดการณ์ที่ 80% ก็ชั่วโมงแรงงานทางตรง 1 บาทต่อชั่วโมงแรงงานทางตรงเห็นไหมครับก็เอา 4,000 ชั่วโมงคูณต้นทุนอัตราค่าใช้จ่าย1 บาท 4,000 คูณ 1 ก็เท่ากับ 4 นี่คือที่มาของไอ้ตัว 4,000 เห็นไหมครับก็เปรียบเทียบไม่แตกต่างจ่ายจริงเท่ากับ งบประมาณ ยืดหยุ่นณระดับการผลิตที่คาดการณ์ 80% เท่ากันพอดีเลยก็ไม่แตกต่างจากนั้นก็เอา ไอ้ที่คาดการณ์นะครับมาเปรียบเทียบกับที่ผลิตได้จริงนะครับชั่วโมงแรงงานจริงคือ 3,500 ชั่วโมงอัตราคงที่จัดสรรล่ะ ก็มาจาก ตราที่คาดการณ์ก็คือตัวนี้นะครับ 3,500 ชั่วโมงนี่ผลิตจริงคูณอัตราค่าใช้จ่ายคงที่จัดสรรที่คาดการณ์ที่ 80% กำลังการผลิตนั่นแหละ 3,500 คูณ 1 บาทต่อชั่วโมง ก็เท่ากับตัว 3,500 บาทต่อชั่วโมง เห็นไหมครับตรงนี้นักศึกษาแปลไม่เป็นก็อย่างที่อาจารย์บอกให้เทคนิคไปก็ดูที่หน่วยที่ผลิตเพราะระดับการผลิตที่คาดการณ์มันต้องผลิตได้ 4,000 หน่วยแต่ของจริงมันผลิตได้ต่ำกว่าที่คาดการ ไปเนี่ยมันผลิตได้แค่ 3,500 หน่วยเพราะนั้นถือว่าผลต่างที่ออกมาเนี่ยไม่น่าพอใจเท่านั้นเองครับดูที่ volume เป็นหลักถ้าเกิดแปลตัวเลขไม่เป็นเห็นไหมครับให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นนี่คือการ วิเคราะห์ผลต่างต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่จากนั้นก็มาจัดทำรายงานเลยครับว่าผลต่างด้านประสิทธิภาพการใช้จ่ายน่าพอใจก็คือใช้ตามเป้าเลยตามเกณฑ์พอดีตามเกณฑ์มาตรฐานเลยไม่ขาดไม่เกิน ขณะที่ผลต่างด้าน ประสิทธิผลด้านจำนวนหน่วยที่ผลิตได้จริงในเดือนตุลาเนี่ยถ้ากำลังการผลิต 80% มันควรจะได้ 4,000 หน่วยแต่ว่า เราใช้ 80% ก็จริงแต่ผลออกมาประสิทธิผลมันได้แค่ 3,500 หน่วยเห็นไหมครับนี่คือผลต่างที่ไม่น่าพอใจก็คิดเป็นจำนวนเงินแล้วก็คือตกอยู่ที่500 บาทนี่คือการจัดทำรายงานต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นะครับย้ำให้ดูที่ประสิทธิผล ว่าไม่สามารถผลิตได้ตามเกณฑ์ที่ประมาณไว้จากงบประมาณเห็นไหมครับ 80% ควรจะได้ 4,000 หน่วยแต่ผลิตได้จริงแค่ 3,500 หน่วยแสดงว่าไม่น่าพอใจต่ำกว่าเป้าเห็นไหมพอได้ไอเดียนะเล็กๆน้อยๆแล้วก็ลองฝึกฝนกัน ถ้านักศึกษาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามอาจารย์นี่นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีแบบนี้ต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเป็นการบันทึกบัญชี EP ที่37นะครับสวัสดีครับผม